สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้พี่จะมาสอนโหลดเพลงเข้าในแอป KineMaster ซึ่งเพลงไม่ติดลิขสิทธิ์แน่นอน อันดับแรกเราเข้าไปใน Google Chrome พิมพ์ว่ากดบวกพิมพ์ว่า เดี๋ยวพี่พิมพ์ก่อนนะ YouTube Dashboard หลังบ้านอันนี้นะ พิมพ์ตามพี่เลยแล้วก็กดอันที่สองลงชื่อเข้าใช้งาน YouTube นะจ๊ะ กดเข้าไป อ่ะเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ อ่า มันก็จะรอมันสักแป๊บหนึ่ง อ่ะ เราเข้ามาหน้านี้ มันจะมาหน้านี้อัตโนมัติ เห็นตรงนี้ไหมเนี่ย อ่ะ เรากดเข้าไป มันจะเป็นคลังเพลงและเสียงนะจ๊ะ แล้วก็ค้นหาไปเลย เราจะได้อยากได้เพลงแบบไหน เราก็ค้นหาไปเลย ใช่ อ่า นี่นะ มีเพลงหลายแบบเลย สมมติ เดี๋ยวพี่หาเพลงก่อน <laughs> มีเพลงหลายรูปแบบมาก ซึ่งเพลงอันนี้มันไม่ติดลิขสิทธิ์แน่นอนนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นเพลงของ YouTube อยู่แล้ว มันไม่ติดลิขสิทธิ์แน่นอนนะ แต่ว่าถ้าเราเอาเพลงอื่นมาก็อันนั้นนะ ก็ติดลิขสิทธิ์อย่างแน่นอนค่ะ อ่า เดี๋ยวนะ พี่หาเพลงก่อน เพราะว่าแต่ละเพลงนะ เพราะมาก อ่า เพราะเพลงกระดิ่งแมว สมมติพี่จะเลือกเพลงนี้พี่ก็กดดาวน์โหลด อ่า แล้วก็กดเปิดใน KineMaster แล้วมันก็จะขึ้นว่า อ่า อันนี้ถูกบันทึกไปยังอันนี้แล้วนะ อ่า เดี๋ยวพี่กดมาให้ดูมันจะเป็นยังไง อันนี้นะจ๊ะก็คืออันเก่าของพี่ เดี๋ยวพี่ลบก่อน เอาเข้าไปที่เสียง เข้าไปที่โฟลเดอร์ภายใน พี่ก็โหลดเพลงไว้เยอะมาก very very เยอะนะจ๊ะ เออ จริง อันนี้พี่ก็จะกดเข้าไปใหม่เนาะ สมมติพี่จะเอาเพลงนี้ เดี๋ยวนะ เอาเพลงนี้แล้วก็กดที่เพลงแล้วก็กดบวก อ่า เห็นไหม เราก็จะได้เพลงออกมาแล้ว เออ ซึ่งเพลงก็ไม่ติดลิขสิทธิ์ตามที่พี่บอกเลยนะ ใครที่ทำ YouTube ก็สามารถทำแบบพี่ได้เลย เพราะว่าพี่ก็รู้ พี่ก็อยากเอามาแชร์ให้ทุกคนได้รู้กัน อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างนะ สำหรับวิธีโหลดเพลงลง YouTube นะ เพราะว่าพี่ก็อยากให้ทุกคนที่ทำ YouTube ได้รู้นะจ๊ะ เราก็ค้นหาเพลงไปเลยนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืม support กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย